เลือกคนที่ใช่ในสไตล์คุณ
สวัสดีครับ เอกนะครับจาก Benz TTC Motor สำหรับลูกค้าท่านไหนที่ต้องการเซลล์มากประสบการณ์ ดูแลทุกท่านได้อย่างมืออาชีพ อยู่ในวงการการขายรถยนต์มามากกว่า เก้า ปี ให้เอกช่วยดูแลรถยนต์ Mercedes-Benz ของท่านนะครับผม
โบนัสนะคะเซลเบนซ์ ที ที ซี ค่ะ นึกถึงเบนซ์นึกถึงโบเบนซ์นะคะ แล้วพบกันได้นะคะที่เบนซ์ ที ที ซี ค่ะ
สวัสดีครับโหงวเฮ้งนะครับเซลเบนซ์ ที ที ซี ครับคิดจะซื้อเบนซ์นะครับคิดถึงโหงวเฮ้งนะครับสัญญาครับว่าจะดูแลเป็นอย่างดี
แอม ที ซี จอม spoil ไม่น้อยไปกว่าใคร
น้ำหวานที่ปรึกษางานขายเบนซ์ TTC Motor ลูกค้าท่านไหนที่กำลังมองหารถยนต์คู่ใจอยู่อย่าลืมนึกถึงน้ำหวานนะคะ ดูแลจริงใจไม่ทอดทิ้งลูกค้าค่ะ
พร้อมให้คำแนะนำดูแลด้วยความจริงใจ ขวัญเองนะคะ ที่ปรึกษาการขายจาก TTC Motor ค่ะ ที่ปรึกษาการขายที่ไม่ชอบเน้นขาย แต่ชอบเน้นแนะนำลูกค้ามากกว่าค่ะ ซื่อตรง จริงใจ เน้นความสบายใจของคุณลูกค้าเป็นหลักนะคะ ถ้าหากว่าต้องการข้อมูลอะไรเพิ่มเติม หรือให้ขวัญดูแลตรงไหน ติดต่อมาได้เลยนะคะ ยินดีดูแลด้วยใจเกิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ แล้วโทรมานะ
เลือกคนที่ใช่ในสไตล์คุณ
TTC Motor ยินดีให้บริการค่ะ
TTC Motor